เปิดประสบการณ์ขับ ATV ตอนกลางคืนครั้งแรกที่โคตรตื่นเต้นเพราะพี่เจ้าของเขาบอกเตรียมนางรำไว้เซอร์ไพรส์แล้วฮือใครเป็นสายลุยชอบความท้าทายอยากลองอะไรใหม่ๆ ตามกันมาเลยที่ ATV เขาใหญ่กม.9 ที่นี่เขาเพิ่งเปิดใหม่ได้เดือนเดียวเอง มาถึงก็เลือกรถกันก่อนเลย มีคันใหญ่กับคันเล็กอยากขับมันๆต้องคันใหญ่ไปเลยจ้า ก่อนไปลุยสนามจริงพี่ staff จะพาเราขับให้ชินกับรถก่อน จากนั้นก็ลุยโลด ตอนแรกก็ใจตุ้มๆต่อมๆเพราะไม่เคยขับตอนกลางคืนมาก่อน เดี๋ยวช่วยกันสังเกตด้วยนะว่าเจอนางรำไหม ส่วนระยะทางที่ขับก็ประมาณ 2 กิโลเมตร ใช้เวลาขับประมาณ 1 ชั่วโมง มีจุดไฮไลท์ 6-7 จุดเลย ที่เราชอบที่สุดคือจุดนี้เลย บ่อโคลนใหญ่ให้ขับลุยโคลนช่ำๆขับลอดต้นไม้ใหญ่แล้วก็จุดถ่ายรูปเท่ๆ พี่ staff เขาจัดท่าจัดมุมจัดไฟให้พร้อมไม่ต้องห่วงเลยเรื่องรูปได้แน่นอน แต่ถ้าใครใจไม่ถึงมาขับ ATV ตอนกลางวันก็ได้นะ เดี๋ยวต่อไปพี่เขาจะจัดเส้นทางใหม่ๆอีกเพียบ แล้วข้าง ATV มีร้านอาหารคาเฟ่กาแฟให้บริการด้วย ขับเสร็จก็มาแวะเติมพลังกันโลด ใครมีแผนมาเที่ยวเขาใหญ่อยากหากิจกรรมใหม่ๆทำลองมาที่นี่เลย ATV เขาใหญ่กม.9 จ้า